สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณครูใหม่
และคุณครูหม่อมค่ะ
กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ในช่วง 101 วิธีคิดสร้างบวกค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ เราได้มาบอกว่าเวลาที่ลูกๆเนี่ยกำลังมีอารมณ์ที่โกรธมากโมโหปรี๊ดเลยนะคะ รวมถึงอารมณ์อื่นๆเนี่ยควรจะใช้หลักการแสดงความเข้าใจเข้าไป คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะต้องรีบเข้าไปบอกว่าเนี่ยเวลาที่หนูโมโห หนูจะมีอาการแบบนี้หนูจะตะโกนโวกเวกโวยวายเวลาที่หนูโกรธมากๆหนูก็จะมาตีคุณพ่อ
ค่ะ
ทีนี้พอเราเนี่ยได้ให้คำศัพท์ทำให้เขารู้ตัวแล้วว่าเวลาเขามีอาการเหล่านี้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยคือเขาโกรธเขารู้แล้วเราจะทำยังไงต่อดีคะคุณครูหมอ
ค่ะอีกทักษะหนึ่งนะคะที่เราจำเป็นจะต้องสอนลูกและช่วยให้ลูกนั้นสามารถควบคุมอารมณ์ได้นั่นก็คือหลักการใช้คำพูดค่ะหลักการใช้คำพูดนั้นคือการสอนลูกเขาว่าเมื่อเขาอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ปกติหรือกำลังไม่พร้อมที่จะเล่นหรือมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นให้บอกลูกว่าหนูสามารถพูดได้ว่าหนูไม่พร้อมยกตัวอย่างเช่นนะคะหากว่าเขานั้นเพิ่งตื่นนอนหลังจากกลับจากโรงเรียนค่ะครูใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเคยไหมคะพอถึงบ้านเด็กๆหลับมาหลับปุ้ยมาเลยพอกลับมาถึงบ้านปลุก
ช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันที่เขาเรียกกันว่าตะวันทับตา
ปลุกค่ะถึงบ้านแล้ว โมโหซะอย่างนั้นเป็นความผิดของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะคะแบบนี้เป็นต้นให้ใช้คำพูดได้เลยค่ะแทนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบอกเลยว่าหนูยังไม่พร้อม
ค่ะ มีอันนึงเลยค่ะคุณครูหม่อมเป็นตัวอย่างที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะตีความพฤติกรรมของเด็กเนี่ยผิดเพี้ยนไป
ค่ะ
นั่นก็คือว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมารับลูกหลายๆ ครั้งนะคะเด็กๆก็ดีใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งวันเพราะว่าไปโรงเรียน ก็
รีเข้ามา
ควรยังไงดีคะพอเจอแล้วที่ถูกควรจะต้องวิ่งเข้าไปทำอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ดีคะมารับ
วิ่งเข้าไปกอดค่ะ
ค่ะ แต่บางคนรู้สึกว่ารออยู่นาน ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็มีตีคุณแม่บ้าง
คือเจอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ดีใจแหละที่เจอแต่อีกใจหนึ่งอู้ปล่อยให้หนูรอนานจัง
ใช่ เนี่ยแหละค่ะลักษณะแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่คุณจะทำนั่นก็คือนำหลักการแสดงความเข้าใจที่คุณหม่อมคุณใหม่เคยบอกไว้ก่อนบอกเขาเลยว่าเนี่ยหนูกำลังคิดถึง2ให้เขารู้จักใช้คำพูดวิ่งเข้ามาแล้วก็มาบอกว่าคิดถึง
ค่ะเห็นไหมคะว่านอกจากนะคะที่เราจะบอกเขาว่าหนูไม่พร้อมเวลาที่เขามีอารมณ์ไม่ปกติหรือเราอาจจะบอกว่าหนูคิดถึงในเวลาที่เขาคิดถึงก็คือใช้คำพูดแทนการใช้พฤติกรรมนั่นเอง
ดีมากเลยค่ะคุณครูหม่อมแล้วกลับมาพบกับช่วง 101 วิธีคิดสร้างบวกได้ใหม่ในคราวหน้านะคะเพื่อรอดูว่าเทคนิคดีๆเทคนิคสร้างสรรค์ที่จะช่วยให้ลูกๆเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้นั้นเป็นยังไงในวันนี้คุณครูใหม่
และคุณครูหม่อมค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ